ากหรือจำหน่ายผมไม่สูบครับผมแค่ขายให้เขา ไม่ใช่ของผมครับ ผมรับของเพื่อนมา มีค่าเท่ากันหมด ผมไม่ได้สูบครับจังหวะที่พูดควันก็ลอยออกมา และอื่นๆอีกหลายรายการ ตรงนี้นะอาจารย์นะ นะ สอง สาม สี่ ห้า หกถึงสิบสองคุณก็ดูเอา เนาะครูจะ ทำรูปเนี้ย อัพให้คุณเป็นเครื่องเตือนใจไว้ว่าไม่ควรจะเป็น เนาะ จริงๆมันไม่มีแค่นี้มันมีเยอะมากเป็นตารางเพียบเดี๋ยวครูจะทำให้หมดเลย นะทำให้เป็นภาพแบบนี้แหละจะได้ดูง่ายเวลาเราเข้าห้องปกครองปุ๊บไปเห็นภาพนี้ปุ๊บโอเคง่าย ผมต้องโดนแบบนี้แหละหนูต้องโดนแบบนี้แหละสเต็ปขั้นตอนเป็นนี้แหละ นะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่การลงโทษ สองเตือนด้วยวาจาครั้งที่สาม นะหนีเรียนอยู่ในโรงเรียน อย่างเงี้ยหนีเรียนออกนี่คือว่ายี่สิบคะแนนนะหนีเรียนในโรงเรียนสิบสายห้าอะไรเงี้ยให้ไปดูในเล่มเอา นะครับกรณีฐานเบาจะเป็นแบบนี้กรณีฐานหนักก็จะหลักๆก็หนึ่งเตือน สองออกหรือสามออกก็สุดแล้วแต่กรณีอย่างที่ครูเล่าสู่ไป เราเองมีคะแนนความประพฤติอยู่หนึ่งร้อยครับ ในรอบสามปีนะข้อดีของพวกเราตอนนี้คือ ร้อยเต็ม จบม สาม จากติดอยู่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ ครูอยากให้ดูลิงก์ คะแนนของ สอง สาม กับห้า หก ตอนนี้ม ห้า บางคนคะแนนติดลบไป สองร้อยแล้วครับ หน้าที่ของเขาตรงนั้นคือ รอข้อนี้แล้ว นี่นะ เขารอข้อนี้แล้วเนี่ย ก็อย่างที่ท่านรองได้เล่าสู่ฟังว่า เฮ้ยครูสกุลรัตน์ไปบวชแล้วครับ ท่านดู แลดูภาพดี ส่วนพวกเราเองลบเจ็ดสิบ โครงการที่จะเกิดขึ้นเราก็มีการส่งต่อตามสเต็ปแหละตามขั้นตอนเนาะเชิญผู้ปกครองร่วมกันแก้ปัญหาเสร็จปุ๊บส่งต่อหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก จบปุ๊บตัวสำคัญโอ้ไม่ไหวแล้วสุดท้ายแล้ว คุณก็คงต้องไปทำกิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามโครงการแต่ละปีมันไม่เหมือนกัน บางปีเราทำภายใน เชิญวิทยากรเข้ามานะให้ความรู้เข้าค่ายหนึ่งวันสองวันสามวันสองคืนอะไรก็สุดแล้วแต่ เรา วัดยองแดงพวกเราฟังไว้เพื่อ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มา
เป็นเครื่องเตือนใจว่า
มานิเทศนักเรียน
ครูไม่ได้ลงโทษเพื่อแกล้งพวกเรานะ
ปฐมนิเทศนักเรียนชั้นมสี่ ซึ่งส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นนักเรียนเก่านะครับ
อนาคตของเรา
มีทั้งหมดอยู่สิบห้องนะครับนักเรียนประมาณ
ขึ้นอยู่กับตัวพวกเราครับตอนไปทำงานจริงๆแล้วไม่มีใครบอกพวกเราได้หรอก
ห้าร้อยคนนะครับ เรียนหนังสือที่นี่ครับตอนนี้ก็ครู
นายจ้างก็บอกได้แค่นั้นแหละแต่ทำไม่ทำขึ้นอยู่พวกเรา
ครูศิริศักดิ์เป็นผู้ช่วยฝ่าย
การลงโทษให้เป็นไปเพื่อเจตนาที่จะแก้นิสัย
งาน งานวิชาการก็กำลังพูดคุยเกี่ยวกับระบบระเบียบการเรียนนะครับ
นิสัยที่มันอาจจะไม่ดีบ้างเอาเปรียบบ้าง
นักเรียนเราก็
มีโอกาสที่จะทำหรือประพฤติในสิ่งที่ไม่ดีในอนาคตบ้าง
มาพร้อมหน้าพร้อมตามีมหนึ่งครับ สี่ทับหนึ่งถึงสี่ทับสิบ
ก็ใจพวกเราประพฤติในสิ่งที่ดีให้รู้สำนึกในความผิดแล้วก็
ครับ หกเจ็ดสาย ในนักเรียนครับ
ปรับตัวในทางที่ดีไม่มีใคร
คนก็พร้อมที่จะเรียนครับ แล้วก็
perfect หรอก
ก็
ครูบอกเลย
ก็หลากหลาย ตอนนี้ก็ทุกคนก็ พร้อมที่จะเรียน
ใครจะมา perfect ในโลกนี้
ในปีแต่กรุงเทพตอนนี้มาทั้งหมด
มันต้องมีผิด แต่
ครับแล้วก็อาจจะมี
เราปรับตัวไหมเราแก้ไขไหม
การ ปรับหลักสูตรเล็กน้อย
ถ้าแก้ไขได้มันน่าชื่นชม
แล้วก็เราจะเปิดเรียนจริงวันที่
แต่ถ้าไม่แก้เลยซ้ำๆซ้ำๆอยู่นั่น
วันที่สิบสาม
ก็ไม่รู้ว่า
จันทร์ที่สิบสามพฤษภา
ในอนาคตจะเป็นยังไงเนาะ
ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนโนนสูงนะครับ
อีกส่วนหนึ่งที่คุณจะพูดถึงก็คือ
อำเภอโนนสูง
นักเรียน
ครับโดยบริหารจัดการคือผู้การนะครับ
เจอเคสนี้บ่อย
พงศวรรณพงษ์พันธ์
และเราก็ปฏิบัติตัวผิด
แล้วก็รองผู้การทั้งสี่คน ครับ
ผิดยังไง อันแรกเลยคือใบเล็กๆที่เขียนว่าใบขออนุญาตออกนอกโรงเรียน เราดูนะครับ มีไหม อ๋อไม่มีไม่เป็นไร ใบขออนุญาตออกนอกโรงเรียน